กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน สมองและสุบอนเอฟซีทุกท่านที่เคารพรักแพงทุกตัวโลก วันนี้ยินดีหับส้มซองของน้องพาโศกพี่น้อง แม่ตาลงมาตึกปลาหวยพี่น้องเอ้ย ตึกสะดุ้งยอดสะดุ้งเอาปลาซิว ปลาซิวปลาขาวมน หากระพึ่งลงมาพี่น้อง พระเจ้านำมาตึกแหพวกพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตำลำหวย ตึกปลาหวยแซ่บเลยพี่น้องมัน มันคือปลาคลองนี่แหละปลาหวยบ้านเรา มาเด้อมาเด้อพี่น้องสุขุสุคนมาอยู่หากินนำกันยามแรงๆพี่น้อง ตามลำหวย มอง อยู่ห่างหน้าไม่ตะนี่แหละพี่น้องห้วยมองกันเลย กำลังมุ่งหน้าพากันตึกแหกันมาแซวแซวพี่น้องเลย มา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 ตึกแหตึกสอน ตึกสะดุ้งนำกันพี่น้อง โอ้โหไอ้อ้วนก็ลงมา ตึกแห่ได้บ่อ้วน หาย เมื่อน่ะคือได้หลายแต่สาตึกก็ได้จ้ะ ตึกแห่พี่น้อง เป็นตะมวนเลยพี่น้อง หาอยู่หากินตามลำห้วย ปีนี้น้ำห้วยกระบกแห้งแห้งพี่น้องก็จะปลูกบักพริกหลาย ปวด ไอ้อ้วนก็ตึกแห่พอ ให้มันตาสิยับพายับเข้าไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง พี่น้อง อากระตึกฮะฝนมาเลย โอ้มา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 เลย แห้งๆเลย อืม มันยังสิตายเลย มาเลยแห้งๆบ่ย่านดอกฝนในย่านแต่มันบ่มา ปลายังเจ้ย อืม โอ้ย ตึกแห่พี่น้องหากินตำลำหวย ผลก็มาไหลพี่น้องเอ้ย เทลงมาเทลงมา พอดีมันแห้งๆแล้วนะมันจากสิบริหดบักแตงมืออื่นเนี่ย <laughs> เออมันมีแห้ง เสียงเขียดห้องแล้วบ่แต่ละยินเสียงผล ตึกแห่นำกันพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินนำกัน เทลงมาเทลงมาอืม แห้งๆสำนี่ก็ไข่ แห้งกว่านี้จักหน่อยแต่ก็ไม่แห้งอยู่ดอกมันเฮานี่
น้ำไหลดินจังหน่อยเนาะ
แม่น
เฮ้ยเบา
โอ้ย <laughs> พอก็มีว่าถือตัวน้อย คะแนนมันถือขนาดตัวน้อยก็ได้ อ้าวสิเลือกกวมหัวเจ้ยบ่อ้าว <laughs> แล้ว อ้วนเห็ดแล้วบาดนี่ กวมป้าเจ้ยเลย <laughs> พ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวบางไง <laughs> ได้แต่ปลาเสื่อม มามกแสบแล้วปลาเสื่อม แต่พ้นมามาง่ายนี่มันสิขาดว่างผู้ได้หวยนี่เนาะ อืม ว่างม่วงไข่นะ กับว่างห่างตรงเก่าบอกกี้บ่ ขาดว่างและอันเทิงตะหวานี่ได เออ พ้นมาพี่น้องรีลิน พ้นหกสิบผู้ใดข่าวกัน
เข้านี้
เออ อืม จะแลกมือแรงมาสิไม่ หาหักสามีกับมักแต้งอะไม่แห้งเลยอยู่ดอก มันถึงน้ำพ้นมันเย็นกว่าน้ำน้องเขาเด้ โหอ้วนตึกขนาดคืออ่ะพอ อ้วนกับเจย พอขมีน้ำหนา ปลากระตึกปลาหุยพี่น้อง ได้เครื่องของและเจย นี่
มันเต็มเลยบ่
เครื่องของหน่อยเลย อยู่หากินภาษาบ้านนอกพี่น้อย ตึกแห่ตึกปลา ส่วนหลายก็สิได้ปลาขาวเนาะ ปลาขาวปลาเสื่อมปลาคอใหญ่นี่มันบ่อยากได้เลยแหละมันจะมันอยู่ใส่ ฮะ
บ่มีนี่แหละ
แหน่บ่มีระเบิดเลย เขากินหมดแล้วเนาะ ตัวใหญ่มันก็ดิ ปลายังปลาปลาดุกบ่ อืม ตอนนั้นแล้วมันแสบปลาเสื่อม <laughs> โตบ่ได้บ่ เดี๋ยวหยอดสะดุ้งก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าหลุนไผสิมานเนาะ ใช้ใจป้าน ใช้เบิ่งไง โอ้ ของน้ำกันบ่ โอ้ นั่นนั่นปลาขาวถือแล้วอ้วนเต้นดงแดงดงแดงไง ใช่ ปาดโถ
ได้หลายเติบ
เออจุงาเลย อ่ะ โอ้ย โหบ่เจอได้บักหลาย
งานของโทรกบัด
ของอยู่เนาะ
โหบัดได้ เต็มหันก็กินมาไหวเลย
กินบ่ไหวกินผู้เดียวกับบ่อิ่ม
ฝนมาไหลเลยพี่น้องเอ้ยฝนมาไหลแล้ว หึมหึมพำพำ ให้มันมาโลดพอก็มีวะ ย่านแต่บนมันบ่มา
ใต้ค่ะ
บักพริก บักพริกสิใต้สาพ้นแหละ
น้ำพุดมัน ถ้ามันใกล้หวย
กันหาอยู่หากินตามลำห้วยพี่น้องเลย โอ้ อ้วนเห็ดแล้ว
ที่หนา เพื่อนไม่กล้าลงมาปลูกหวยที่ก็
เอ้า พี่หนานชวนมาปลูกอยู่ห้วยคอยว่าคอยสิลาบเลยปลูกบักพริกคอยสิปลูกได้ใหม่แล้ว
ปลูกเป็นฉ่ำเป็นฉ่ำ
บ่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 
ปลูกแตง
ปลูกบักสลีบัก เครือบักแต้งไข่กว่า
เอาใส่มันจับ
ฮะ มี มีแนวใส่ใครอยากได้ อาน้ำข่อยรถ คือยาปีนั่นแหละ หันเครื่องปลูกแก้วบะไลก็ใส่เครื่องเม็ด ถอกเอาเครื่องเม็ดก็อัดไว้ โอ้ยเครื่องเดียวนะพอก็มี
เดียวกันนั่นสิเบิด
อือสาวต้น ตึกสอนยอดแฮพี่น้องหาอยู่หากิน ไม่ใหญ่นะไปเทิร์นเขาเจ้าสิขึ้นก่อนว่าซั่น <laughs> ไม่ใหญ่วะ เป็นญาติเขาเจ้าขึ้นก่อนญาติบ่ถือว่านายยังบ่ถือมากเลย
ขาวเพชรโพ
มาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้อง ปลา ปลาก็ได้พอกินพี่น้องเอ้ยเนี่ย ได้ทั้งปลาขอแล้วก็ปลาขาว อันนี้ปลาเนี่ย ปลาสูดบ่ ตากับหู บูปลาแล้วแหละอันนี้ปลาขอ ปลาขาวมนเนี่ยปลาขาวมนก็ได้หลายเติบ แต่พอแล้วแรงเฮาพี่น้องเอ้ย ตึกสะดุ้ง หาอยู่หากิน ตามภาษาบ้านเฮา นี่อาวุธเฮากะสะดุ้ง กูแล้ว เกี่ยมสิเมื่อแหละพี่น้อง ไปเด้อไปเด้อเมื่อนำกันเด้อนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ นี่แหละรถเฮาจอดอยู่ ที่รถลงมา เมื่อเห็ดกินนะบ้านคำเลย แต่พอแล้วแรง แกงใส่ใบผักอัน บัวใส่ใบมะขามอ่อน แซ่บอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เดิมมานำกันเด้อสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้ไม่ตะลาแล้ว พบพอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าฝากเบิ่งฝากส้มกดไลค์กดแชร์ส่งน้องพาโศกหน่อยเด้อ พี่น้องสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกท่านพ่อได้ค่าขนมให้นาง พ่อได้ซอยขาแรงของบ่าวตะเนาะพี่น้องเลี้ยงซอยบ่าวตะแล้วก็กับ เลี้ยงซอยแม่ตะนำพี่น้องเอ้ยสบายดีสุขุสุคนขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณพ่อลุงแม่ป้า พ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆที่กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจส่งน้องพาโศกเนาะพอได้ค่าขนมให้ นางเพิ่นสบายดีพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องบาย